มีขาว
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้ก็ได้คิวแล้วนะรอคิวมานานมากนะฮะ
คิวมันยาวคิวมันยาว
คิวยาวนี่นะฮะ
ได้กว่าจะ ฮะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาม่า มาม่า มาแล้วมาแล้วอะไร
โอ้โหดูนะโอ้ของแนนนะ
อืม
โอ้โห my god นะเผ็ดนิด
โอ้โหลูกค้าคนนี้บุกถึงที่เลย
เผ็ดนิดนึงนะดูท่าทางนะครับ
เชิญค่ะ
มาแล้วลูกค้า
โอ้ใครลูกค้ากวนตีนเลยเนี่ย แต่ว่าเมื่อเช้านี่ลุงลุงแกบอกว่า
ลุงบัว ลุงบัว
ลูกค้ามันแบบไหนก็พูดเพราะๆ
อ่า
ทำไมถึงเบิ้ลรถกวนตีนจังกวนเท้าจังเลยคะ ทำไมแบบขายของอยู่มีเวลาบอกน้ำเจ้าดอกลูกค้าเอ้ย
ปักมือเป็นหยัง
บอกแอดมินไปถ่ายเอาคลิปไง อย่าบอกอย่าบอกยูทูบเบอร์คนอื่นนึง
เป็นหยัง
สิถ่ายคลิปผู้คนนะ
ปูคนน้ำ
ผู้คนน้ำ
ปูคนน้ำ
อ้าวเขาก็ทิมก็เตี๋ยวขอโทษแล้วพ่นน้ำตอนนี้พูดอะไร
เออ
เอาเอาเอาลูกค้ามาลูกค้ามา
ลูกค้ามา
เอา
ลูกค้ามาใช่ไหมเนี่ย อืม เอามาปิดทางมาปิดทางถอยก่อน
โอ้ไม่ปิดทางทางมาเฉย
อ๋อช่างช่างช่าง ช่างช่าง
อ๋อช่างช่าง
รถช่างรถช่าง
ช่างช่างช่าง
สงสัยช่างหิวแล้ว
อืม
เนี่ย
น้อยไปหรือเปล่าเนี่ย
นี่ อันนี้คือออเดอร์
ไม่เป็นไร เซิร์ฟเซิร์ฟ
ยูทูบรอนะ
น้อยก็เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มอะไรกันถ้าถ้าน้อยไปก็สั่งให้ใหม่ได้นะคะ
นะเพิ่มแสงแป๊บหนึ่งมันมืดนิดนึงนะฮะ
ถ้าหากว่ามันน้อยเราก็จะเพิ่มเนื้อนะทุกคน เพราะเรายังกะยังไม่ถูก
รสชาติเป็นยังไงคะ
โอ้ เสือลูกชิ้นห้าลูกแล้วมันแฝดอ่ะเหลือสี่
ก็ของเสือพิเศษ
พิเศษ
พิเศษ
เพราะหิวแรงนะฮะตอนนี้หิวแรงนะครับ
ลูกลูกชิ้นแฝด
เสือหิวแรง
อืม
น้ำตกด้วยใช่ไหม
เสือโหย
เสือน้ำตกด้วยใช่ไหม
ไม่ฮะ ไม่ไม่เอาน้ำตกครับ
ไม่ตกใช่ไหม
ครับน้ำไม่ตก
ไม่ตกต่ำนะเสือนะ
อืม เดี๋ยว นะพี่เสือก็จะนะกินผักหนึ่งถาดนี้คนเดียวเลยนะครับผมนะครับ
นะ จะลองกินอีกกินในบุ๊กเลยเหรอ
โอ้โหสด
แม่ค้าถึงก็ร้องไห้เลยนะครับ
ถ้าผักมัน
โอ้โหดู
เผื่อผักมันแพงนะ
ดูสดไหมยังสดไหมยัง
ถ้าผักมันถูกเป็นไรนะถ้าผักแพงก็จะ
โอ้ดูถั่ว
หนาวๆอยู่นะ
บาดอันนี้คือโขลกเองเลยนะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะ
แม่คำใส
โอเคไม่มีเอาไม่มีเครื่องปั่น
สะอาดปลอดภัย
เสียน้ำลายไหลเลยนะพี่น้อง
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางแอดมินบ้างนะคะ เป็นไงบ้างคะแอดมิน
โอ้ข้าวทางผิดป้ามาใหม่
อาบน้ำทุกวัน
นี่นะชามพี่เสือนะฮะ
มาแล้ว มาแล้วนี่ ตู้ต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนะ
อืม
จะวางทัพพีจะหลิวได้
อืมก็บอกว่าไอ้นี่จะเป็นการเป็นตู้ส้มตำ
อันนี้เป็นตู้ส้มตำ
เอาส้มตำเอา
เราจะมาใหม่
อันนี้ลูกค้า
เขาใส่ครบยังเสือ
อ่านะครับเดี๋ยวขอเติมถั่วหน่อยนะครับแม่ค้า
ได้เลย เดี๋ยวเลยเพราะบางคนก็จะต้องบอกกันนะว่าบางคนก็ไม่ชอบถั่วบางคนก็ไม่ใส่ถั่วนะเขาจะบอกกันนะ
ชอบถั่วนะฮะ ใช่อื ม
เขาจะแจ้งเราเลย
นี่นะคุณผู้ชมนะครับ ไปเราไปปรุงนะฮะ
รัฐบ้านฟ้าปิดแล้วอยู่ไหนคะ
ปีนะเพราะว่าสาม
ของพี่ที่น้ำใส
สี่สิบปีนะ
อ่าขอขอขอที่วางถ้วยนะฮะจะปรุงนิดนึงนะครับ
เอสเสือเอสเสือ อ่าเอสเสือขอขอ ขอเอสเสือก็ขอแจม
ย่าชีเตรียมพัดลมมาพัดให้อ่าป้าสวน
ขอแจมวง อืม
เละฮะ
ผักหน่อย
เดี๋ยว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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ๊ะทำไมหน้าคุ้นๆเนี่ย
คุ้นจังเลย
มามามายินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ
อ๋อหิวข้าว
<laughs>
มาแล้ว เอฟ ซี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เอฟซี มาแล้ว
เชิญค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เอามีเลี้ยงให้หน่อยมีเลี้ยงให้หน่อยจะกินข้าวเดี๋ยวมีเลี้ยงมันต้องชุบใช่ไหมเสือ
โอ้โหสั่งแล้วนะพี่น้องมาถึงสั่งเลย มีเหลือง
เดี๋ยวนึกชื่อก่อนกำลังนึกชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนึกชื่อก่อนนึกชื่อก่อน
นึกออกมั้งนึกออกยัง
เอ่อ
เดี๋ยว
ยังไม่ออก แล้วก็ลวกน้ำน้ำ
เดี๋ยวเสือ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ต้องล้างน้ำไหม
ชั่วโมงฮะเกิด
แต่จำหน้าได้แต่นึกชื่อไม่ออก
ไม่น่ามาทำ
แม่นุ่น
เอ๊ะ
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหแม่นุ่นมาถึงแล้ว
นะนึกชื่อออกแล้วนะฮะเขาก็เป็น YouTube เหมือนกันนะครับผม
อร่อยมาก
เรามาปรุงของเราต่อนะคุณผู้ชมนะครับ
อันนี้ตั้งใจเดินทาง
น้ำปลานิดนึงนะฮะ
มีนับด้วย
ไม่เยอะ
นี่นะครับชามนี้ของเสือพาไปนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับโอ้
ไหลมานะครับ
น่าทานมากเลยนะฮะเพราะน้ำซุปนี้นะครับสูตรเด็ดเคล็ดลับจากพัทยานะฮะ
อ่าก็วันนี้วันศุกร์ อ่าทำอะไรก็จะมีแต่ความสุขสุขจริงๆ
ที่นะลุงบัวนะมามอบให้ลุงช่างป้าสวนผักตั้งแต่เช้าเลยนี่นะครับ
ก็เรียกว่าเป็นสูตรของ
นะฮะได้เวลากินแซ่บแล้วนะฮะ
ได้เวลากินแซ่บแล้วพี่น้อง
ไปเอาข้าวมากินกลับก่อนเด้อ
เอ้า
เออใช่
ทำไมกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าว
จริงๆกิน
ไม่อิ่มหรอ
กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะนะฮะเชื่อว่าหลายคนเคยนะครับ นะโดยเฉพาะสูตรนี้น้ำซุปมันเข้มข้นมันอร่อยนะฮะกินกับข้าวเนี่ยพอดีนะครับ
พ่อฟื้นแกบอก กินก๋วยเอาข้าวมากิน
สูตรสูตรกินกับข้าว
โอ
อืม
้พ่อฟื้นต้องกินกับข้าวกินสูตรนะ
อร่อยดีนะครับ
อ่ะมาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะฮะโอ้ยน้ำลายใหญ่แล้วคุณผู้ชม
ที่ นี่นี่นะกินแซ่บ น้ำลายใหญ่
เวลา
อื
แล้ว
กิน
เออเอาเสือ
เวลากิน
ม
เสือเอาเลย
เขาก็เอากินก๋วยเตี๋ยวแต่เก่าซื้อข้าวไป
อืม
นะครับ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกินกับข้าวเนาะแต่เก่าเนาะ
ก็ ก็เหมือนที่พ่อฟื้นบอกนะฮะเราจะกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
เออ
อืม
อืม
วิธีการเนี่ยนะครับเอาข้าวมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็
เออ
ตักน้ำนะฮะ
เออ เออ
ตักน้ำก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาเนาะนะครับ
เออ
เออ วิธีการกิน
แล้วก็หย่อนข้าวลงไปแบบนี้นะครับ
เออ แล้วทำไม
นี่เห็นไหมฮะ
เสือช่องใหญ่ช่องใหญ่เสือ
ใส่ปาก
เสือช่องใหญ่
ใส่ปาก
แล้วก็เป่าก่อน <laughs> มันร้อน
เสือช่องใหญ่เสือใจเย็น
อืม
โอ้โห แสนซับแล้วนะ
อืม
กินก็อย่ากินมุมมาม
อืมต้องกินเรียบร้อยเพราะคนดูเราเยอะ
เออกินเรียบร้อยพวกคนในเสือเยอะเนาะ
แสงกำลังเยอะยอดวิวก็ดีด้วยเนาะ
เออ เนาะ เอออ้า
ไม่เป็นไร
อืม
เขาเขายิ่ง
อร่อยมาก อืม
อืม
ขอข้าวอีกสองกระติบครับ
อืมเออ
เออ สั่งหน่อยค่ะ สั่งหน่อยค่ะ
ขอข้าวเปล่าหน่อย
ขอข้าวเปล่าเลยค่ะ
แม่ค้าขอข้าวเปล่าหน่อยครับ
ขอข้าวเปล่า เพราะว่าอร่อยมากเลย น้ำซุป
โอ้โห อร่อยมากเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันนะอะไรนะกินน้ำก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเสร็จแล้วก็ห่อเส้นห่อลูกชิ้นกลับบ้าน
อย่า เจ้าอย่าลักเอาจานเข้าไปนะ
เนี่ยนะฮะวิธีกินนะฮะนี่นะฮะ
อืม
อืม
จ้าใช่ใช่ เออโอเค
โอ้ขอบคุณลุงบัวนะฮะ
นะ ใน จ้ะ
อืม
มันอร่อยจริงๆนะฮะสูตรก๋วยเตี๋ยวลุงบัวนะอือหือ
นี่เลยก็ คึกคักเลยนะ
เอาลุงบัวบ่เนี่ย
เสือกินแซ่บนะทุกคนดู
สูตรลุงบัว
โอ้โหแป๊บเดียวเองนะจะหมดชามแล้ว
อืม
ป๊าดนะ
อืม
เสือบอกว่ากินอย่างน้อยประมาณสามชามถึงจะอยู่นะก๋วยเตี๋ยว
เสือกับพ่อฟื้นนะเอาข้าวกิ้งจน จน
โอ้โหดูนะพี่น้อง
อ่าถ้วยไม่ได้ล้างหรอก
อ่ะ ดีเลยเลยเลย
อืมอืมอืม
อ่าวันนี้เอ่อ เอฟ ซี นะ คุณแม่นุ่นนะคะก็เดินทางมาเนาะอ่าลองชิมก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
สูตรนะสี่สิบปีแล้วขายนะ
กินกับข้าวมันลงตัวมาก
นะขายก๋วยเตี๋ยวสี่สิบปีสูตรนี้นะแต่ว่าให้ลุงช่าง
ลุงบัวบอกว่า สูตรที่ น้ำก๋วยเตี๋ยวที่ให้มาเนี่ยนะครับ
นะ ให้ฟรีเลยนะ
สามารถนำไปต้มเป็นไข่พะโล้
อืม
เป็นไข่พะโล้ได้ด้วยนะโอ้โหนะ
ได้ด้วยอืมครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะทุกคน
พ่อพี่ก๊อกเสียเห็นข่าวบ้างไหม
อืม
อืม
พ่อพี่ก๊อกเสียเพิ่งออกไป
อ้าว อืมไม่ดูข่าวเลยไม่ไม่ตามเลย
แกลงเฟซอยู่
อืม
แต่ยังไม่โทรแกคงไม่ว่างเดี๋ยวจะโทรหาแกอยู่สักวันสองวันนี้แหละ
อืม
อืม อายุเท่าไหร่อ่ะ
โอ้เยอะอยู่นะ สองวันที่แล้ว
โรค เป็นโรค ประจำตัวหรือว่าโรคชราปกติ
แต่นอกจากยกชราเนาะอายุเยอะ
อืม
อืม
แล้วไง อืม อีกห้าสิบปีแล้วก็ไปเหมือนกันแหละ
จ้ะ
อีกห้าสิบนะ
ไม่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ถึงเวลา
อือหือคุณผู้ชมชอบได้ครับ
ที่ยังไงแหละ
ต้องต้องไปขนาดเด็กเกิดมาก็
อ่าแล้วครับ
เราก็ต้องทำ
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปไป
ข้าวหมด
พอดีอิ่ม
แต่ว่าลมเย็นอยู่นะสองสามวันก่อนร้อนมากเลย
ฝากโปรนะฮะฝากโปร โปรโมชั่นดีๆเดือนเมษายนนี้นะฮะโปรที่หนึ่ง
มานำกัน อันนี้ก็มานำกัน
ไม่ไม่ไม่มาสองแม่สองคน
นะกาแฟสองโกโก้หนึ่งเก้าเก้าเก้านะฮะโปรที่สองครีมกันแดดสองหลอดเก้าเก้าเก้านะ
เริ่มเด้อกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
โปรที่สามครีมหนึ่งเจลล้างหน้าหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกนะ
ตามสบายแล้วเด้อโต๊ะ เลือกนั่งได้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เลยครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญ
เอาครอบกลุ่มไว้เพิ่น
เอฟ ซี
ค่ะ
นี่
มา
ร้านนี้เปิดนานยัง กี่วันละ
เพิ่งเปิดวันนี้แล้ววันแรก
เพิ่งเปิดวันแรกค่ะใช่ค่ะ
วันแรกแล้วโอ้แสดงว่าเราเรามีลางสังหรณ์เรามาพอดีจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออนั่นแหละ
ตอนวันที่หกคือเปิดเอาเลิกวันเกิดป้าแต่วันนี้เปิดจริงๆวันแรก
เออ พี่พี่นุ่น
อืม
นะคลิปนี้ขอบคุณนะครับ
มาแบบ ตรงวัน
เรา